เอาข้ามมาต่อกันดีกว่านะครับที่ BLACKPINK นะฮะล่าสุดนี้แฟนคลับหรือว่าชาว Blink เองเนี่ยก็บอกว่า มันนานเกินไปแล้วหรือเปล่า
อืม
สำหรับอัลบั้มของสาวๆที่จะมาพร้อมกันทั้ง สี่ คนครับ ก่อนอันนี้ก็มีเพลงเดี่ยวกันไปนะครับ แต่ว่าล่าสุดนี้ต้องบอกว่าเกือบสองปีแล้วนะที่ BLACKPINK นะฮะไม่ได้ปล่อยผลงานเพลงใหม่ออกมาเลย แล้วก็ไม่ได้มีการอัปเดตใดๆ จากทางค่าย YG เลยครับ ส่งผลให้ Blink แฟนคลับเนี่ยนะครับก็ติด แฮชแท็ก We want Blackpink Music แล้วก็ YG Feedback Request ครับ ก็สอง แฮชแท็กนี้ก็ติด Trend Twitter อย่างรวดเร็วทันทีครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เองนะฮะ YG ก็ออกมาแค่อัปเดตแค่สั้นๆนะถึงเรื่องของ ของสินค้าเนี่ยของที่ระลึกของ BLACKPINK เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาเท่านั้นแล้วก็เงียบไปเลย ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมาเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ชาว Blink ทั่วโลกเนี่ยไม่พอใจเพราะว่าทำไมทำไมถึงไม่มีเพลงใหม่มาสักทีหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเราย้อนกลับไป สิบห้า เดือนกับอีก สาม สัปดาห์แล้วนะครับที่ The Album ซึ่งก็เป็นอัลบั้มเต็มชุดแรกของ BLACKPINK วางจำหน่ายในวันที่ สอง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบ ส่วน Hashtag WeWantBlackpinkMusic นะฮะมีการทวิตนะฮะมากกว่า สามแสน ครั้งภายในระยะเวลาที่สั้นมากครับ เหล่า Blink นะฮะก็ต้องการให้ทางค่าย YG ตอบคำถาม และก็ออกมาแถลงการถึงแผนการโปรโมท รวมถึงผลงานเพลงใหม่ๆของวง BLACKPINK ว่าจะออกมาเมื่อไหร่ครับ เพราะแฟนๆ ต่างก็แน่นอนแหละรอคอย รอฟังผลงานของเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งของโลกมาอย่างยาวนานแล้ว โดยเหล่า Blink จำนวนไม่น้อยที่พร้อมใจกันบอกว่าฉันเนี่ยจะไม่ซื้อสินค้าที่คุณบอกว่าคุณจะเอามาขายเป็นของที่ระลึกแล้วฮะ เพราะว่าต้องการแสดงความไม่เห็นด้วยกับทางค่าย YG ที่บอกว่า YG ต้องการเงินจากเหล่าแฟนคลับมากเกินไปหรือเปล่าในการซื้อสินค้า เพราะฉะนั้นพวกเราจะไม่เสียเงินซื้อสินค้าพวกนี้ แต่ว่าจะเก็บเงินเอาไว้เพื่อรอซื้อผลงานอัลบั้มใหม่ของสาวๆครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าก็อาจจะมีผลงานเดี่ยวกันไปก่อนเนาะอย่างลิซ่าโรเซ่ก็มีงานเดี่ยวเป็นเพลงเดี่ยวกันไป
ใช่ ค่ะ อืม
แล้วก็จีซูก็มีผลงานเป็นซีรีส์ไปนะฮะก็เดี๋ยวหวังว่าจะได้ฟังเพลงเต็มวงเร็วๆนี้นะครับ
ถูกต้อง ใช่ แต่แฟนคลับออกมาขู่แบบนี้ค่ายก็หนาวอยู่เหมือนกันนะ
แต่เอาจริงๆนะ YG เขาก็โดนแบบนี้มาตลอด
ใช่
อืม
อ่ะ